สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่ที่ บ้านสันหนองบัวนะฮะตำบลท่าสายอำเภอ เมืองจังหวัดเชียงราย บ้านเลขที่ 260 นะฮะ ก็บ้านสร้างมาประมาณ 4 ปีลูกค้านะ ประมาณ 4 ปีไม่มีประวัตินะฮะ เจ้าของบ้านก็ เป็นคนในชุมชนนะฮะ อยู่ในพื้นที่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าในตัวบ้านจะเป็นแบบไหน พื้นที่ 1 งานนะลูกค้านะ1งาน ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทาง ทิศเหนือนะฮะหน้ากว้างอยู่ที่ 21 เมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ 19 เมตร ส่วนความลึกด้านขวาอยู่ที่ 20 เมตร แล้วก็ความกว้างด้านหลังนะฮะอยู่ที่ 17 เมตรนะฮะ หลังนี้เลยนะลูกค้านะ พื้นที่จอดรถได้ 2 คันนะฮะมีแทงน้ำระบบประปาก็จะเป็นระบบหมู่บ้านนะฮะ น้องครับเดี๋ยวตัวเปิด ประตูขึ้นปีกกันเนาะ มีกี่ห้องนอนนี่น้อง
สองเจ้า
สอง
สองห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องนอนนะฮะ เปิดประตูไว้เลยก็ได้ครับ ห้องนอนขนาดประมาณ3คูณ3เมตรนะฮะลูกค้า3คูณ3เมตรมี 2 ห้องนะฮะไม่มีเครื่องปรับอากาศนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะในพื้นที่ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเมนหลักนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องหลัก มีห้องน้ำในตัวนะฮะมีห้องน้ำในตัว นะฮะ ก็สภาพแข็งแรงนะลูกค้านะไม่รั่วไม่ซึมนะฮะดูจากฝ้าเพดาน ไม่รั่วไม่ซึม บ้านอายุ 4 ปีนะฮะอยู่ใกล้เมืองเชียงราย ใกล้เซ็นทรัลเชียงรายเพียงแค่ 7.4 กิโลเมตรนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นซิงค์น้ำนะฮะซิงค์น้ำซิงค์ห้องครัวนะลูกค้านะ ซิงค์ห้องครัวแล้วก็ประตูหลัง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงนะฮะ ห้องโถงก็กว้างนะฮะกว้างขวางเลยทีเดียว ด้านหลังก็ ออกมาก็จะเจอที่จอดรถนะฮะ ที่จอดรถที่นั่งเล่นนะลูกค้านะแต่งสวนก็สวยเลยนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูให้เขาก่อน ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะอยู่ครบเลยนะลูกค้านะ น้ำก็เจาะได้นะลูกค้านะ น้ำใช้อยู่2ระบบนะฮะเจาะบาดาลแล้วก็ประปาหมู่บ้านนะฮะได้ บ้านเป็นทรงโมเดิร์นนะฮะทรงโมเดิร์น ด้านหน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือมีแท้งน้ำนะฮะมีแท้งน้ำให้ 1,000 ลิตรนะลูกค้าแล้วก็ปั๊มนะฮะปั๊มใหม่ๆเลยนะฮะ ตัวบ้านก็จะยกสูงนะฮะยกสูงจากพื้นดินก็ประมาณ50 เซนนะฮะ หน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือรั้วรอบขอบชิดนะฮะ อันนี้ประปาหมู่บ้านนี่หน่วยกี่บาทครับไอ้นี่
7 บาทนะฮะเขาเก็บกันนะ
มาตรฐานเลยเนาะ6-7 บาทเนาะ
มาตรฐาน สูงกว่าพื้นดิน80 เซนครับ
ตรงนี้นะ
พอได้ค้านนำหรอ
อ๋อมีคานเนาะ
ค้านขึ้น30
ประมาณ80เนาะ
ครับ
บ้านยกพื้นสูงประมาณ80 เซนนะลูกค้านะ จอดรถได้2คันเนาะไอ้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
พื้นที่สูงกว่าระดับถนนนะฮะเป็นตีนเนินหรือว่าเขาถมเองครับนี่
ผมดี
อ๋อเป็น
พอดีผมทำผมเองผมเลยเอาสูง
ที่สูงกว่าระดับถนนนะลูกค้านะ
เขาทำเองเขาทำถนนผมเอง
หมุดโฉนดนะฮะหมุดโฉนดก็จะอยู่ตรง แนวรั้วประตูนะฮะ หมุดโฉนดชัดเจนทุก4ด้านเลยนะฮะ ที่จริงมันก็จะมีอยู่ที่170กว่าตารางวาลูกค้าแต่แกแบ่งด้านนี้ขายไปนะฮะ แบ่งขายไป ไม่นานนี้เองนะฮะแบ่งขายไปไม่นานนี้เอง นะฮะ หมุดโฉนดครบทุกจุดทุกมุมแปลงเลยนะลูกค้าในเสาสีแดงนี่นะฮะ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะฮะใกล้ถนนบายพาสตะวันออกนะลูกค้านะ เข้าจากถนนบายพาสตะวันออกมาเพียงแค่ 1.5 กิโลนะฮะ 1.5 กิโลเมตร วิวก็จะมีทั้ง วิวเขานะลูกค้านะวิวเขา ติดชายทุ่งนะฮะ โฉนดนะฮะ มีเพื่อนบ้านนะฮะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลย ไปดูถนนหน้าแปลงนะฮะ ถนนหน้าแปลงที่ดิน ถนนหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นถนนกว้างนะลูกค้านะ กว้างมากเลยนะฮะ เข้าจากถนนหลักหมู่บ้านมาเพียงแค่ 30-40 เมตรเองนะฮะ 30-40 เมตร ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินพร้อมบ้านนะฮะ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 นะฮะ หรือว่าทักไลน์วสันต์.thailand ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ